ผลตอบรับดีเกินคาดสำหรับการเปิดรับสมัครหน่วยงานและองค์กรธุรกิจ สมัครเข้าโครงการพัฒนาสุขภาพองค์กร สู่องค์กรสร้างชาติเป็นจำนวนมาก หลังจากเปิดรับลงทะเบียนได้เพียงไม่นาน ทั้งนี้ทางสถาบันการสร้างชาติ พร้อมต้อนรับทุกหน่วยงานธุรกิจ ในงานปฐมนิเทศอย่างเป็นทางการ ด้วยแนวคิดที่ว่า หากบุคลากรในหน่วยงานมีสุขภาพที่ดี ทางด้านกาย ใจ จิต อารมณ์ สังคม จะส่งผลให้ลดการเจ็บป่วย และบุคลากร เจ้าหน้าที่ พนักงาน จะมีทัศนคติที่ดีต่องานและองค์กร สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพนักงาน ตลอดจนเพิ่มความผูกพัน รักองค์กร เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ส่งผลต่อการดูแลลูกค้าผู้รับบริการอย่างดี ช่วยเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้กับองค์กร การสร้างสุขภาพที่ดีให้กับพนักงาน จึงไม่เพียงช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กร ยังช่วยส่งผลดีการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยเหตุนี้คณะนักศึกษาหลักสูตรผู้นำการประกอบการเวลเนส เพื่อการสร้างชาติรุ่นที่หนึ่ง ร่วมกับสถาบันการสร้างชาติจึงได้ริเริ่มโครงการพัฒนาสุขภาพองค์กร สู่องค์กรสร้างชาติ เป็นโครงการแรกของประเทศไทย ที่มุ่งสนับสนุนและพัฒนาสุขภาพของพนักงานและการบริหารจัดการภายในองค์กรให้เกิดสุขภาพอย่างเป็นองค์รวม โดยบูรณาการทั้งปัจจัยภายในบุคคลและปัจจัยภายนอก เพื่อให้เกิดมุมมองในการดูแลพนักงานอย่างครบมิติ
ญาตกราบเรียนว่าสถาบันการสร้างชาติเนี่ยมีวัตถุประสงค์จะทำประเทศไทยเป็นต้นแบบนานายประเทศในทุกทาง สิ่งที่สำคัญคือยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์คือเราควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร เราเหลือคิดว่าไม่ทำอะไรสำคัญกว่า เหลือเรื่องทำน้อยๆ และเรื่องหนึ่งที่สำคัญสุดคือ wellness สุขสภาพ เพราะเป็นศักยภาพประเทศไทยโดยธรรมชาติ ภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่า comparative advantage ผมเชื่อว่าถ้าเราทำสุขสภาพให้ดี คนไทยจะได้ประโยชน์ รายได้ปานกลางจะเป็นรายได้สูง คนเหลื่อมล้ำจะน้อย เพราะเรากระจายลงไปข้างล่าง คนจนจะเหลือน้อย สังคมจะสมานฉันท์และก็จะเกิดความสุข สภาพสุขคือสภาพสุขทั้งกายใจจิต เราก็คิดในใจว่านั่นหมายความว่าเราจะต้องตั้งธงให้เมืองไทยเป็นเมืองหลวงเวลเนสโลกให้ได้ เราจึงชี้ประเด็นนี้ว่าต้องทำยุทธศาสตร์เพื่อเคลื่อนไปถึงตรงจุดนั้น การจะทำให้สำเร็จจะต้องทำให้คนไทยทั้งประเทศโดยเฉลี่ย คนอื่นดูตัวชี้วัดทุกประเภท ทั้งที่มีแล้วและยังไม่มีเนี่ยให้มันคมชัดว่าอย่างนี้เรียกว่าสุขสภาพในทุกมิติ
แน่นอนว่านโยบายของรัฐบาลเองก็มุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพดีนะฮะเอาแรกสุขภาพก่อนนะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าขณะนี้หน้าที่กระทรวงคือการต่อสู้ภัยที่คุกคามต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ อย่างเช่นกรณีของโควิดที่เราต่อสู้กันสองปีกว่าเนี่ยนะ เอ่อมันมันจะมีหน่วยงานนานาประเทศเนี่ยเขาก็จะมี benchmark นะ เราไม่ได้เคยน้อยหน้านะฮะเราอยู่อันดับที่หกของประเทศอันดับที่หนึ่งของเอเชียในการที่ต่อต่อสู้กับภัยที่คุกคาม ต่อพี่น้องประชาชนนะ ทีนี้เองเนี่ยเราก็มองว่า คนในวัย นะอย่างน้อยสี่สิบปีต้องทำงาน ก่อนที่ จากวัยเด็กนะวัยศึกษาแล้วก็วัยทำงานแล้วก็วัย หลังเกษียณนะฮะ วัยสี่สิบ สี่สิบปีที่อยู่ในวัยงานนี้มีความสำคัญนะถ้าเราปลูกตรงนี้ลงไปเองอย่างน้อย ในขณะทำงานก็มีผลผลิตที่มากขึ้น หลังเกษียณก็มีสุขภาพที่ดีเราจึงเริ่มจากตรงนี้นะ มันก็สอดคล้องกับของของสถาบันเองนะ ก็ได้ได้ได้ทราบว่าสถาบันทำเรื่องนี้ นะก็เลยอยากให้มีโอกาสที่จะทำความร่วมมือกัน ขณะนี้เองเราไปสู่สังคมผู้สูงอายุถ้าทุนของสุขภาพไม่ดีในช่วงที่วัยทำงานเนี่ยก็จะเป็นภาระในช่วงหลังเกษียณนะฮะนะครับทีนี้ ถ้าหากว่าเรามีมิติทางด้านสุขภาพก็คงทั้งกายใจจิตตลอดจนอื่นๆด้วยนะฮะในสภาวะอื่นๆก็จะทำให้สามารถที่จะมี สุขภาพที่ดีหรือสุขภาพนะฮะก็
สนับสนุนของระบบบริการสาธารณสุขของกระทรวงนะครับ ทั้งของภาครัฐและเอกชน ก็คือ part หนึ่งเราก็มีการดูเรื่องอนุมัติอนุญาตของสถานพยาบาลนะคลินิกเอกชน แล้วก็ในส่วนของอสมนะที่ดู แต่ที่ เข้าใจและเกี่ยวข้องมากเลยคือเราเป็นผู้อนุญาตสถานประกอบการ wellness ซึ่งอาจจะคนละนิยามในในของสถาบันสร้างชาติที่ขยายความในเรื่องของเป็นองค์กรที่ มีการพัฒนาทั้งบุคลากรและบรรยากาศโดยรวมเพื่อให้เกิดความมั่นคงของการดำเนินงานเพื่อให้องค์กรได้มีประสิทธิภาพที่ยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเอง เดี๋ยวเราก็ต้องมาเลือกว่ากองไหนจะสมัคร อันนี้คงคงยังไม่ได้ เป็นการสั่งไปนะครับ แต่ว่าเราต้องหาความร่วมมือแล้วก็มา ช่วยพัฒนาร่วมกันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกอง เราก็ร่วมดำเนินการไปตาม MOU ที่เราได้ร่วมกันลงนามวันนี้ แน่นอนครับในบรรยากาศก็อาจจะมีการเพิ่มเติมว่า ทางกรมเนี่ยได้มีเรื่องการขับเคลื่อนอันดามัน Wellness Corridor ในพื้นที่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ ซึ่งก็เป็นมิติทางเศรษฐกิจ แล้วผมคิดว่าในนามของกรมเนี่ยคงมีการที่จะทำงานร่วมกับสถาบันสร้างชาติ เพื่อเอาประเด็นเหล่านี้เพื่อขับเคลื่อนไปในชุมชนในพื้นที่ใน area ที่กำลังขับเคลื่อนด้าน wellness อยู่ด้วยครับ
ที่สุดก็คือเราต้องมียุทธศาสตร์ที่จะทำให้หลักการและนโยบายนี้ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องนั่งมองว่าถ้าเราพูดถึง wellness มันก็คือสภาวะที่เป็นสุขทั้งร่างกายจิตใจสังคมอย่างมั่นคง ซึ่งจะตรงข้ามกับการป่วยเป็นโรค ฉะนั้นถ้าเรานั่งมองว่าทรัพยากรบุคคลของประเทศชาตินั้นสำคัญที่สุด ถ้าเราจะพัฒนาให้บุคลากรในองค์กรต่างๆนั้นนะครับ มีสุขภาพที่ดีอย่างครบวงจร ผลผลิตขององค์กรนั้นคงจะต้องดีขึ้นกว่าสถาบันหรือองค์กรซึ่งมีคนป่วย ถูกไหมครับ นี่คือหลักการในฐานะที่ทำงานทางด้าน wellness มา น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของประเทศไทย แล้วก็เป็นที่ศึกษาขององค์กรมานะครับ ทั้งเป็นส่วนตัวและเป็นบริษัทอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็จะพบว่าคนที่ทำงานในองค์กรนั้นเนี่ย เวลาเขาถามว่า สิบ อันดับแรกที่ต้องการอะไร คือหนึ่งต้องการความสุขครับ สองต้องการมีสุขภาพร่างกายที่ดี สามต้องการมีความมั่นคงของชีวิต แล้วเราจะเห็นว่าสองอย่างนั้นก็คือความสุขและสุขภาพ เมื่อรวมกันแล้วมันก็คือสุขสภาพหรือ wellness แต่เวลาเราจะทำพวกนี้เราต้องมียุทธศาสตร์ว่าเราจะไปทางไหน นั่นเป็นเหตุผลว่า ทำไมสถาบันการสร้างชาติจึงจับจุดที่องค์กรก่อน เพราะว่าพวกเราทุกคน ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จะทำงานส่วนตัวก็ตาม แต่คนส่วนใหญ่ยังทำงานอยู่ในองค์กร และถ้าเราสามารถทำให้คนที่องค์กรนั้นมีความสุขในการทำงาน มีความรักในการทำงาน มีสุขภาพที่ดีที่จะทำงานด้วยความรักและเกิดความสุข ผลผลิตขององค์กรมันจะย่อมดีกว่าองค์กรที่ไม่มีความสุขแน่นอน ทีนี้ใน detail นั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องจัดตั้งขึ้น เพื่อที่เราสามารถสอนใน detail ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เนื่องจากเรื่องนี้ยังไม่มีที่ไหนทำในโลกนะครับงั้นถ้าเราสามารถทำในประเทศไทย แล้วเราทำอย่างเป็นระเบียบระบบ มีการศึกษาวิจัยอย่างชัดเจน มีข้อมูลที่สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ โดยข้อมูลทางสถิติ เราจะมีข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งสามารถนำไปให้คนทั่วโลกได้รับรู้ ว่าประเทศไทยเราน่าจะเป็นประเทศแรกๆที่มีความต้องการที่จะพัฒนาให้คนในประเทศมีความสุขโดยทั้งระบบ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขทำมานานมากแล้ว เพียงแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้น โดน บุคลากรต้องไปสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นการรักษาโรคจึงกลายเป็นภาระหนัก ขณะเดียวกันเนี่ยการป้องกันโรคก็ทำอยู่อย่างเต็มที่ในกระทรวงสาธารณสุข แต่การส่งเสริมสุขภาพล่ะ มันก็ต้องมีคนอื่นมาช่วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสถาบันสร้างชาติ โดยพวกเรามองแล้วเห็นว่าเราสามารถเข้ามาเชื่อมช่องว่างนี้ได้ แล้วเราทำด้วยจิตอาสา ซึ่งเมื่อทำแล้วผลประโยชน์จะตกแก่ประเทศชาติหมดครับ